วันนี้นะคะกาญจะชวนเพื่อนๆมาทำหมูก้อนทอดวุ้นเส้นสมุนไพรค่ะ อารมณ์จะคล้ายๆกับไส้กรอกวุ้นเส้นไส้กรอกอีสานใส่วุ้นเส้นนะคะ จะประมาณนั้นเลยค่ะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มารู้จักกับวัตถุดิบกันเลยค่ะ หมูสับค่ะ อย่างที่การบอกนะคะ วิธีเก็บหมูสับค่ะนะ ให้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรอนานนะ การจะแบ่งแบบนี้ค่ะ เป็นมื้อๆไว้นะคะ ถุงหนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำแบนๆแช่ฟรีซไว้ค่ะ การก็มาตั้งจนละลายน้ำแข็งแล้วนะคะ วันนี้การใช้2แพ็คน้อยๆค่ะ ชั่งมาแล้วค่ะ ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นกันจะใช้ 40 กรัมนะ เป็นวุ้นเส้นยี่ห้อต้นสนค่ะ เดี๋ยวหลายๆคนถามมาอีกว่าใช้วุ้นเส้นยี่ห้ออะไร จริงๆยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ไม่ได้เน้นนะคะ แช่น้ำนะ วุ้นเส้นแห้งค่ะ แช่น้ำแล้วกันก็ตัดให้สั้นที่สุดได้ยิ่งดีนะคะ เนี่ยค่ะ เตรียมไว้ค่ะ 1ห่อนะคะ สมุนไพรมาถึงสมุนไพรแน่นอนค่ะ การจะใช้3เกลอ สามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ ในนี้กันจะใช้รากผักชีประมาณ3รากพริกไทยนะคะ ประมาณ1ช้อนชา แล้วก็ กระเทียมนะคะ กระเทียมไทยอะค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ นี่โขลกรวมกันนะคะ ได้แบบนี้ค่ะ ส่วนอันนี้ตะไคร้นะคะ ประมาณ 4-5 ต้น อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ ถ้าชอบเยอะใส่เยอะได้เลยค่ะ แล้วก็ข่าค่ะ ข่านะคะจะเป็น1แง่งน้อยๆอย่างเงี้ย การจะใช้นิดเดียวค่ะ ข่าจะใส่ไม่เยอะเนื่องด้วยข่าเขาก็จะมีความซ่า การจะใช้ประมาณเนี้ยค่ะ ซอยซอยซอยแล้วการก็เอามาตำ ตะไคร้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ซอยซอยซอยแล้วการก็เอามาตำนะคะ เนี่ยค่ะ ตำปนกันเลยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะ รับรองค่ะ เมนูนี้นะคะ เด็กๆค่ะ ก็สามารถกินได้นะคะ ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันเลยค่ะ เตรียมอ่างผสมมานะคะ การก็จะใส่ หมูบดค่ะ เทหมูบดลงไป แล้วก็ใส่เครื่องค่ะ นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ แค่คลุกๆเคล้าๆอะค่ะ ก็จะได้หมูก้อนทอดอีกหนึ่งรสชาตินะคะ อีกหนึ่งความว้าวเขาเรียก ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณ2ช้อน ซอสปรุงรสจ้า น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ1ช้อนนะคะ แต่ว่าช้อนไม่ต้องพูนมากนะคะ ตัดรสเค็มเนาะ แล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยค่ะ เขาจะช่วยให้หมูนะคะ มีความนุ่มขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ทำการคลุกเคล้าค่ะ ถ้าเห็นว่า ตะไคร้น้อยนะ ยังไม่สะใจเงี้ยค่ะ เพิ่มได้เลยค่ะ ของการใช้อยู่ประมาณ5ต้นนะคะ เอามาดมดูก่อนได้นะ การชอบดมทำกับข้าว หอม หอมตะไคร้ ใส่เยอะได้อีกนะ การเหมือนกับว่าการใส่น้อยไปนิดนึง การจะเพิ่มความสามัคคีนะ ความรักความสามัคคี ใส่แป้งค่ะ แป้งมันนะคะ ใส่แป้งมัน แป้งมัน แป้งทอดกรอบใส่ได้ค่ะ นี่เลย 1 ช้อนนะคะ แค่นิดเดียวพอ ไม่ต้องใส่เยอะ เมนูกับข้าวลูกนะคะ ง่ายๆ ถามลูกอยากกินอะไร อยากกินข้าวกับอะไร ส่วนมากเขาอะเนาะ เดทด้วยความที่เป็นเด็กอะนะ หมูทอด ไก่ทอด อย่างเงี้ย <laughs> แล้วเป็น หมูทอดแบบเดิมๆ เขาก็เคยกินกันแล้วไง เราก็นี่ไง เราปลูกตะไคร้เองหลังบ้าน จัดเลยจ้า นะ ไปถอนมาใหม่ๆเลยนะ สดๆจากกอเลยอะค่ะ โอ้โห หอมมาก ตำนี่หอมแบบชวนหิวมากเลยค่ะ หอมอะ หอมตะไคร้ หอมสามเกลอ หอมทุกอย่างเลยอะค่ะ เอาค่ะ เคล้าเคล้าเคล้ากันนะคะ ได้ประมาณนี้ เราก็จะมาใส่อันนี้ค่ะ เด็กๆชอบมาก วุ้นเส้นค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยค่ะ เคล้าเคล้าคลุกคลุกค่ะ ตัดให้สั้นๆ สั้นๆเลยก็ได้นะคะ ฝอยๆเลยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบ หรือของการจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณ1นิ้ว เราจะใส่น้ำมันพืชนะคะ การลืม จริงๆก็ต้องใส่น้ำมันพืชด้วย จะทำให้หมูนุ่ม 1ช้อนค่ะ ยังไม่สายค่ะ ดีนะ นึกได้ก่อน <laughs> ทำกินเองอะเนาะ ลืมมั่งขาดขาดเกินเกินเงี้ย มันเป็นเสน่ห์ของอะไร เขาเรียกว่ารสมือเรา รสมือเรา จะหมักก็ได้ ไม่หมักก็ได้ อยากกินนะ โอ้โห หอม เย้ายวน ทนไม่ไหวแล้ว โอ้โห ฉันต้องได้กินเร็วๆ เนี่ยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ เวลาเราจะไปทอด ก็มาทำงี้ ปั้น ก้อนเล็กก้อนใหญ่ จัดตามใจเราเลยนะคะ อย่าให้หนามากนะ เดี๋ยวเขาจะไม่สุกถึงตรงกลาง แบบชิ้นเดียวอิ่มไปเลย คำโตๆอย่างเงี้ย <laughs> เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย สังเกตดูไหม เวลาทุกคนหิวอ่ะ จะหงุดหงิด จะไม่มีความสุข แต่ถ้าทุกคนท้องอิ่ม โอ้โห ความสุขลมเย็นเชีย ค่ะ จะปั้นรอไว้ก่อน หรือจะปั้นไปทอดไปนะคะ โอ้โห ไม่ว่ากันค่ะ เอาที่ถนัดตามสบายเลยนะคะ อ้าว นี่ เดี๋ยวการปั้นให้ดูแค่นี้ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวการก็จะไปปั้นไปทอดไปนะคะ นี่ จะประมาณนี้ ถ้าไม่หมดเก็บในส่วนนี้นะคะ ใส่กระปุก ปิดฝาให้มิดชิดเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็มื้อต่อไปจะกินเราก็เอามาทอดใหม่นะคะ ร้อนๆค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวการจะไปทอดให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาของ หมูก้อนทอดสมุนไพรของการจะออกมาเป็นยังไงนะคะ น่ากินขนาดไหนค่ะ วันนี้การจะใช้น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูที่การเจียวไว้ค่ะ ใช้น้ำมันหมูในการทอดนะ มีโอกาสมีเวลานะคะ ซื้อมันหมูอะค่ะ มันแข็งอะนะ มาเจียว แล้วก็ได้น้ำมันแล้วก็กากหมูด้วยนะคะ กากหมูต่อยอดได้หลากหลายเมนูเลยนะคะ นี่ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก น้ำมันหมูสีเขาจะสวยๆประมาณนี้นะคะ ซื้อมา2 กิโลมันแข็ง ได้น้ำมันแบบเยอะมาก หมูแบบไขมันดี <laughs> น้ำมันหมูเขาจะมีความร้อนเร็ว ร้อนเร็วร้อนทน ไฟกลางๆค่ะในการทอดนะ นี่เลยเราก็จะเอา เนี่ยค่ะ หมูก้อนของเรานะคะ ที่เราปั้นไว้ใส่ลงไปจ้า หอม หอมตะไคร้ น้ำมันหมูเขาจะเป็นฟองเนาะ เขาจะเป็นฟองฟอง หอมหอมน้ำมันหมูด้วย ใช้ไฟกลางๆนะคะ ในการทอดค่อยๆทอดไปค่ะ พอเริ่มได้กลิ่นหอมนะคะ เราก็จะมาทำการกลับด้านกันค่ะ หอมอ่ะ พอเหลืองทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ ให้ทำการแบบพลิกกลับไปกลับมานะคะ เพื่อที่จะได้สีสันที่สวยงามนะ เนี่ยค่ะ ใกล้จะได้แล้วค่ะ เขาจะมีความนุ่มๆเด้งๆนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเหมือนประมาณก้อนเนี้ย ผิวข้างนอกนะคะเขาจะเกรียมๆหน่อย แต่ข้างในแบบ นุ่มฉ่ำเด้งเชียวแหละ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ จะทยอยตักขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้สวยๆแบบเนี้ย นี่ค่ะ เห็นไหม สวยๆกันไปเลยค่ะ นี่บอกเลยค่ะ นี่นะคะ ลองทำกินดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยค่ะทำง่ายกินง่ายหอมสมุนไพรได้ประโยชน์ อิ่มอร่อยสบายท้องแน่นอนค่ะนะคะ กินแล้วผายลมตดปึ้งปังปึ้งปัง <laughs> ตะไคร้เขามีสรรพคุณระบายท้องนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวกันจะทอดต่อนะคะ เราเห็นว่าทอดกระทะแรกแล้วยังไม่พอกิน เราจะลงกระทะต่อไปค่ะ หาตะแกรงทีๆแบบนี้ค่ะ ช้อนเศษๆออกนะคะ เพื่อที่จะให้หมูของเราอะค่ะ ทอดออกมาแล้วมีสีสวยๆนะคะ นี่ค่ะ การก็จะช้อนนะคะ ในน้ำมันออกประมาณนี้
กระทะที่สองค่ะ การทอดหมดเลย การแอบไปชิมมาแล้วด้วย การอดใจไม่ไหวไง ความหอมโหยอร่อยมากเลย <laughs> การบอกอาการจะทอดให้เกรียมด้านนอก แล้วข้างในจะมีความนุ่ม เนี่ยกินแล้วแบบว่าสนุกอ่ะ สนุก เนี่ยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ
พร้อมเสิร์ฟจ้า นี่เลยนะคะ หมูก้อนทอดวุ้นเส้นสมุนไพรค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ หอมอร่อยลงตัวรูปลักษณ์สีสันภายนอกอาจจะไม่ชวนกินเท่าไหร่ แต่ได้ลองแล้วรับรองค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทำง่ายแล้วก็ติดใจแน่นอนค่ะ ค่ะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะคะ ความฉ่ำความชุ่มค่ะค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ด้านนอกก็จะมีความแบบกรอบๆแบบนี้นะ การชอบแบบนี้มากเลยค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ นี่ <laughs> การชอบความฉ่ำของเขา นี่ค่ะ ความฉ่ำนะคะ ของวุ้นเส้นของหมูค่ะ หมูนะคะเขาจะมีความนุ่มแล้วก็ความฉ่ำมากมากเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบบ แล้วก็หอมตะไคร้นะคะ นี่ค่ะ การแกะให้ดูนะคะ